โรคประจำตัวของคุณแม่คือเบาหวานแม่เลยมากินเนละ่ะกาแฟร่องเบิงในยินร้านกาแฟดีเลยไม่มกินร่องเบิงกินแล้วมัมเกินบ,บ,บ,บื่อเนย่ลาเห็ดเบียกไดแล้วกับ็บ่อเนี่ยดูก็เลยด้กินตอนเอยี่ยงอีกก่อนหน้านี้คุณแม่ไปตรวจเบาหวานแล้วหลังจากที่ทานกาแฟไปตรวจแล้วหรือยังคะแม่ไปตรวจแล้วน้ำตาลลดลงเหลืออยุร้อยยี่สิบ ปกติคุณแม่น้ําตาลเท่าไหร่คะสี่ร้อยปกติสี่ร้อยเลยเหรอคะแม่แมสี่ร้อยสามร้อยกว่าตอนนี้กลับขึ้นมาร้อยยี่สิบปกติแล้วใช่ไหมคะแอนค่ะก็เลยกินตอนเนี่ยแล้วคุณแม่รู้สึกว่ากินแล้วอาการมันเหนื่อยมันเพลียหรือว่ายังไงไหมคะคุณแม่ว่มีไอ้่ลากินแล้วห้องมีเนี้ยมีแห้งเห็ดเดียว กินเข่ากระแทกนอนกันลับดีรู้สึกผิวตึงไหมแม่แมก็คือว่ามันตึงขึ้นก็เก่าอยู่เบิ้งหน้าตาแก้มก็ขึ้นก็เก่าอยู่ <c oughs>